อ่ะก่อนอื่นต้องให้แนะนำตัวว่าตอนนี้เรามีจังหวัดเรามีมงแล้ว
สวัสดีค่ะ มิสแกรนด์ปลายฟ้า ปลายฟ้าทองแร่ มิสแกรนด์กาฬสินธุ์
เออ เป็นยังไงวันนี้ในที่สุดก็มีมงแล้ว
อุ้ยรู้สึกภูมิใจมากค่ะ รู้สึกว่าเพราะเราก็เป็นแฟนนางงามคนหนึ่งเราไม่คิดไม่ฝันว่าวันหนึ่งจะมีมงแต่วันนี้เราก็มีแล้วแล้วก็แต่วันนี้ไม่ได้ใส่มานะคะ
อืม
เพราะวันนี้เป็นนักกีฬาค่ะ
เออ ถามนิดนึงทำไมเราถึงได้ตัดสินใจหลังจากที่ตอนนั้นที่เราจบที่นครปฐมแล้วเราถึงได้มาที่จังหวัดนี้
ค่ะ หนูคิดว่ากระแสคือสิ่งสำคัญเลยที่จะทำให้เรามงและกระแสก็คือแบบว่า
อืม
number one เลยที่เราจะเข้ารอบได้ในปีนี้
อืม อืม
หนูก็เลยคิดว่าต้องหาจังหวัดที่เขาประกวดภายในระยะเวลาที่หนูกำลังมีกระแสอยู่ เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่อยู่กับเราได้ตลอดชีวิตอยู่กับเราได้ตลอดไป
อืม
ถ้ากระแสเรามาแล้วเราต้องรีบจับทางแล้วเราต้องรีบประกวด
อืม
จริงๆหนูสมัครสมุทรปราการไว้ค่ะ แต่เพราะว่าประกวดปีหน้าเลย
อืม
ซึ่งหนูคิดว่ากระแสคงไม่อยู่กับหนูจนถึงขนาดนั้น
อืม
หนูก็เลยรีบประกวดหาจังหวัดที่แบบว่าประกวดณตอนนั้น
อืม แล้วพอเราได้มากระแสแน่นอนแหละ มันนอกจากมันจะมีบวกแล้วมันก็ต้องมีลบเหมือนกันเออ
มีค่ะมีทั้งบวก มีทั้งลบ เป็นธรรมดา ซึ่งหนูก็เข้าใจ เพราะว่าเราก็เคยเป็นคนดูนางงามเหมือนกัน
อืม
บางทีต่อให้เราทำดี ต่อให้เราเป็นไวรัลในทางที่ดี แต่มันไม่ใช่ว่ามันจะมีแต่คนชม
อืม
คนที่เขาไม่ชอบแบบ
อืม
หน้าแบบเราแบบชาวอีสานแบบเราเขาอาจจะไม่ใช่ type เขาไม่ใช่ taste คนไทย
อืม
ไม่ใช่ taste ชายไทย หนูก็เข้าใจ
อืม
แบบให้ไปปรับปรุงให้ไปอะไร อันนี้หนูรับฟังได้ แต่บางคนก็บูลลี่อะไรอย่างเงี้ย หนูก็รู้สึกว่าไม่เลิศ
อ่า เออ แล้วช่วงที่แบบว่าเราเจอกระแสแบบว่าที่แบบมันดูบูลลี่อย่างเงี้ย เรามีวิธีในการรับมือกับกับคำวิจารณ์เหล่านั้นยังไงบ้าง
จริงๆ หนูอยากบูลลี่กลับ แต่ว่ามัน มันไม่เหมาะกับการเป็นนางงาม หนูก็เก็บไว้ในใจ
เออ
แล้วก็แบบเข้าไปดูโปรไฟล์เขา ก็แบบ อืม โอเค ผ่านผ่านได้ผ่าน
อืม เออ
เพราะว่าหนูแบบว่าการที่เราลงมือทำอะไรสักอย่างอะ เราต้องรับผลกรรมที่เราทำ ถ้าเราบูลลี่เขากลับ เราต้องรับให้ได้ว่าทัศนคติเราเป็นแบบนี้
อืม
แล้วเราจะมีคนมาบูลลี่เราต่อเรื่อยๆ มันเป็นการต่อกรรม ซึ่งมันจะไม่สิ้น หนูก็คิดว่าถ้าเราจะทำอะไรเราต้องยอมรับให้ได้นะ
อืม
ผลการกระทำของเรา
อืม อ่ะ แล้วหลังจากรับมงมาเป็นที่เรียบร้อย ปฏิบัติภารกิจเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีไปบางจังหวัดบ้างค่ะ อย่าง
อืม
สุพรรณบุรี
เออ
<laughs> ถ้ามีใครเห็นคลิปที่หนูไปนั่งดู พี่ๆผู้ชายแบบกล้ามโตๆเดินมาโอ้ <laughs> แล้วก็มีไปขอบคุณสปอนเซอร์ที่กาฬสินธุ์ค่ะ
เออ
แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีตารางงานที่แบบแน่ชัด เพราะว่าเดี๋ยวขอเก็บตัวสักพักหนึ่งก่อน จะหายไปสักพักใหญ่ๆเลย
อืม
เดี๋ยวกลับมาอีกทีตอนเข้ากองเลยค่ะ
อืม ไอ้ที่ว่าหายไปนี่หายไปทำอะไรคะ
อัน หายไปให้คุณหมอทำหน้าให้ค่ะ อาจจะมีทำอวัยวะส่วนอื่นด้วยที่มีสองข้าง
เออ
ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> แล้วแต่สปอนเซอร์ใจดีค่ะ
เออ เออ อ่ะ อืม เบื้องต้นที่เราคุยกับคุณหมอไว้ เราจะยังไงมั่งแผนแผนที่เราจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง
จริงๆที่เข้าไปคุยมีแต่คุณหมอ คุณหมอที่ทำสองข้างค่ะ เขาก็อาจจะบอกว่าสองข้างเราอ่ะเป็นปกติที่ไม่เท่ากันนะคะ
อ่า อืมอืม
อาจจะเป็นคนเอ่อหัวสูงนิดนึง จะต้องแบบกี่ซีซีอะไรอย่างงี้
เออ อืม อันนี้ก็คือเราเราก็เตรียมเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วในเรื่องของการที่จะไปเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ใช่ จริงๆหนูก็เตรียมซื้อยาไว้แล้วค่ะ ลดบวม เตรียมไว้แล้ว
น้ำใบบัวบกด้วยนะ
ใช่ค่ะ หนูหนูเตรียมไว้
เออ อันนี้เรามีคนดูแลไหมหรือว่าเราดูแลตัวเองเลย
ก็มีแม่ที่อยู่ทางบ้านค่ะ พี่เลี้ยงก็ดูแลตลอด
อืม เออแล้วแบบว่าก่อนหน้านี้คนหลายคนจะชอบพูดว่าคนเวลาทำหน้าอกมันโดนรถสิบล้อทับอันนี้แอบกลัวปะ
กลัวค่ะ
เออ
แต่ของฟรี หนูสู้ เพราะว่าเพราะว่าฟรี
อืม เอออันนี้คือสามารถพร้อมทำพร้อมกันในวันเดียวนอกเหนือจากตัวหน้าอกแล้ว
ถ้ามียาสลบแบบว่าปุ๊บแล้วตื่นขึ้นมาสวยเลยโอ้ยมันอันเป็นอันดีงามมาก หนูจะขอบพระคุณมาก เพราะว่าหนูก็แอบกลัวแต่แต่ก็สู้ค่ะเพราะของฟรี
เออ เออ
<laughs>
แล้วหลังจากเนี้ยพอหลังจากแผนที่แบบว่าเราไปเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยเราคิดไว้ว่ามันจะหายทันกับการเก็บตัวเข้ากองจริงไหม
หนูคิดว่าเมคอัพช่วยได้เพราะว่าหนูก็เคยเห็นว่ามีนางงามหลายคนที่เขาแบบว่าทำจมูกภายในไม่กี่วันแล้วก็เข้ากองเป็นเรื่องใหม่ๆของเขาอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าเขาทำได้หนูก็ทำได้
อ่า อืม อืม
ในหน้าเราบวมเราเขียวไงยังไงรองพื้นก็มีคอนซีลเลอร์ก็มี
อืม อืม
สู้ค่ะ
อ่าในส่วนของใบหน้าล่ะเพราะเมื่อกี้เราก็บอกแล้วว่าเรามีแผนที่จะทำเหมือนกันแต่ทีเนี้ยอยากรู้ว่าเรายังจะคง character ของเราอยู่ไหม
ก็ถ้าสมมติว่าแก้จริงๆก็อาจจะอาจจะเป็นจมูกค่ะ แต่ถ้ามีหลายคนแบบแนะนำแบบทุบหน้าไหมทุบโหนกไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูคิดว่าอันเนี้ยมันคือแบบว่า
อืม อืม
character หนูเลย ซึ่งหนูเป็นคนอีสานเป็นสาวอีสานแล้วอันเนี้ยคือมันไม่ใช่ว่าทุกคนทุกภาคจะมีหนูขอเก็บไว้
อืม เออ
ตรงนี้
อืม
อย่างอื่นเพิ่มได้ค่ะ ไม่มีติดค่ะ มีสปอนเซอร์ให้ก็ยินดีค่ะ
อ่าแล้วหลังจากนี้พอเราไปทำอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยแล้วเรามีแผนที่จะต้องแบบว่าฝึกซ้อมหรือเพิ่มเติมอะไรตรงไหนไหมก่อนเข้ากองจริง
มีค่ะ คือจริงๆ ปลายฟ้าเป็นคนที่เต้นเก่งมากจนโค้ชให้ไปอยู่ข้างหลัง backdrop ซึ่งหนูคิดว่าพี่เลี้ยงหนูก็ต้องฝึกให้หนูตรงนี้อย่างหนักเลย เพราะว่าหนูอยากเป็น center ค่ะไม่ได้อยากเต้นหลัง
เออ
backdrop
เอออ่ะสุดท้ายขออะไรกับแฟนนางงามหรืออยากจะฝากอะไรกับแม่ๆบ้าง
ก็ฝากแม่ๆแฟนนางงามแล้วก็คุณพี่ทุกคนนะคะ หนูอาจจะไม่ใช่ตัวแต่งเล้งเต็งแต่ว่าหนูก็สู้ได้ค่ะ แล้วก็หนูคิดว่าใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดไม่มีใครเหมือนหนู และไม่มีใครอยากเหมือนความแตกต่างนี่แหละค่ะ จะทำให้หนูเข้ารอบ ขอบคุณค่ะ <laughs>
<laughs>